สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่องเจสักชาแนล วันนี้ผมก็มีข่าวฟุตบอลมารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เป็นทางการแมนยูยกเลิกสัญญาโรนัลโด้ รูนี่สุดเศร้า โรนัลโด้จบไม่สวย คริสเตียโน่ โรนัลโด้ยอดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสได้เป็นอิสระสมใจหมาย เพราะล่าสุดปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันยกเลิกสัญญากันเรียบร้อย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษแถลงการยกเลิกสัญญากับคริสเตียโน่ โรนัลโด้กองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสเป็นที่เรียบร้อย โดยเป็นการแยกทางด้วยความเห็นชอบของทั้งสองฝ่ายและมีผลในทันที ตามแถลงการของปีศาจแดงระบุว่าสโมสรขอขอบคุณโรนัลโด้สำหรับผลงานอันสุดยอดสองช่วงที่อยู่กับสโมสรที่ทำได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าประตูจากการลงเล่นสามร้อยสี่สิบหกนัด และขออวยพรให้เจ้าตัวพบเจอแต่สิ่งดีๆในอนาคตทุกคนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีสมาธิอยู่กับการพัฒนาทีมภายใต้การทำงานของเอริกเทนฮาก และร่วมแรงร่วมใจกันทำงานเพื่อความสำเร็จในสนามต่อไป ทั้งนี้เข้ากับว่าปัจจุบันโรนัลโดซึ่งเวลานี้กำลังอยู่ในช่วงรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์กลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์เรียบร้อยโดยคาดว่าจุดแตกหักระหว่างแมนยูกับดาวเตะวัย สามสิบเจ็ด ปีมาจากการที่นักเตะให้สัมภาษณ์โจมตีสโมสรและเทนฮากอย่างดุเดือดเมื่อเร็วๆนี้ อย่างไรก็ดีคาดว่าเขาเลือกใช้วิธีให้สัมภาษณ์กับเพียร์ส มอร์แกนโจมตีสโมสรอย่างรุนแรงหมายให้ถูกปล่อยตัวและในที่สุด ซี อาร์ เซเว่น ก็ได้รับข่าวดีหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศแยกทางกับเขาอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้คริสเตียโน่ โรนัลโด้สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสได้ส่งข้อความถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดเก่าและสาวกปีศาจแดงว่าหลังจากที่ได้สนทนากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราตกลงยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดด้วยความเห็นชอบของทั้งสองฝ่ายผมรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมรักแฟนๆซึ่งมันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ดีผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ถูกต้องสำหรับผมที่จะมองหาความท้าทายใหม่ ผมขออวยพรให้ทีมประสบความสำเร็จในซีซั่นที่เหลือและในอนาคตเช่นกัน ทางด้านเวย์น รูนี่ย์อดีตยอดกองหน้าชาวอังกฤษกล่าวว่ารู้สึกเสียใจที่ต้องมาเห็นคริสเตียโน่ โรนัลโด้แยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไม่สวยนัก แต่ในขณะเดียวกันก็มองว่ามันไม่ใช่บทสรุปที่น่าแปลกใจเลยพร้อมอวยพรให้อดีตเพื่อนร่วมทีมโชคดีไม่ว่าจะอยู่กับทีมไหนก็ตาม รูนี่ย์เผยว่าผมคิดว่ามันน่าเศร้าที่เรื่องออกมาเป็นแบบนี้มันน่าเศร้าที่ต้องเห็นนักเตะอย่างคริสเตียโน่ โรนัลโด้ต้องจบเส้นทางของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบนี้ อย่างที่ผมพูดไปหลายครั้งว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลในฐานะอดีตเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลคนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะมันน่าเสียใจที่ต้องมาเห็นว่ามันจบแบบนี้ อย่างไรก็ตาม ผมคิดว่าเมื่อทุกคนได้ดูบทสัมภาษณ์นั้นกับเพียร์ส มอร์แกน และได้เห็นว่าเขาโจมตีสโมสรอย่างหนักแล้วนะ มันก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว มันไม่มีทางเลยที่บทสรุปจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้ ดังนั้นก็ต้องบอกว่าผมไม่แปลกใจเลยที่บทสรุปมันเป็นแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะ เพราะเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และผมก็ขออวยพรให้เขาโชคดีไม่ว่าหลังจากนี้เขาจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนก็ตาม แน่นอนว่าเขายังเป็นนักเตะที่ดีมากๆอยู่ แต่อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นั่นแหละ ว่าเขาไม่ใช่นักเตะแบบเดียวกับตอนที่ตัวเองอายุ ยี่สิบสาม ปีอีกแล้ว ตอนนี้เขาอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว ที่จริงผมรู้สึกว่าส่วนหนึ่งของเขายังสามารถช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ บางทีอาจจะไม่ลงเล่นในฐานะตัวจริง แต่เป็นบทบาทของตัวสำรอง มันเห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะยอมรับบทบาทแบบนั้น และเขาอยากสานต่ออาชีพการค้าแข้งของตัวเองกับที่อื่น สำหรับสโมสรแล้วนะ ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของพวกเขาแล้ว มันทำให้พวกเขาหันไปให้ความสำคัญกับนักเตะคนอื่นๆ และให้ความสำคัญกับคนที่อยากอยู่กับทีมได้ ส่วนสำหรับคริสเตียโน่ โรนัลโด้ ตอนนี้เขาคงจะให้ความสำคัญทั้งหมดไปกับศึกฟุตบอลโลก และกับทีมชาติโปรตุเกส หลังจากจบรายการนี้ไปแล้วนะ ผมมั่นใจว่าจะมีหลายทีมที่อยากเซ็นสัญญากับเขาแน่นอน ถ้าเขาทำผลงานได้ดีในรายการนี้มันจะมีหลายทีมที่จะพยายามคว้าตัวเขาไปร่วมทัพ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ